ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับป๊อปวีล้อมนะผมเช้านี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้าเทอดไทยกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะผมว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะผมแล้วก็ มีของแปลกอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวผมเริ่มจากจุดของผมเลยนะผมที่ผมขายนะผมก็คือ กะละแมครับผมนี่ฮะ เฮ้ย เป็นไงบ้างขายได้ไหม ได้ก็พอได้อยู่เนาะเรื่อยๆเนาะโอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราพาไปดู ตลาดเช้าเทิดไทยกันเลยนะผมก็ โอ้ นี่ อ่า ผลไม้ฤดูช่วงนี้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะก็คือลิ้นจี่นั่นเองใช่ไหม ก็ช่วงแรกๆก็น่าจะแพงอยู่นะ แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะลดลงแล้วล่ะ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาซื้อคืออะไรรู้ไหม อ่า เดี๋ยวเรา อ่ะ อันนี้ยี่สิบบาทครับผม อันนี้จะกินเยอะไม่ได้นะต้องกินนิดหน่อยครับผมเพราะว่ามันจะมันแล้วก็มันจะ มันจะขึ้นไส้ใช่ไหมครับผมมันจะเลี่ยนนะ <laughs> ได้มาแล้วครับผม ครับผมขอบคุณมากครับอ่ะ ไหน พิพิธภัณฑ์บ้านขุนสาก็อยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวว่างๆยังไงเดี๋ยวผมจ่ายนี่อยู่ จะเข้าไป เดินอยู่นะ นี่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยครับผมอ่ะ อืม กุ้ยทอดอะไรอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวกุ้ยทอดหน่อยไหม เอาหมี่ดีกว่าเอาเอาหมี่ดีกว่าเนาะ ของป่านี่เพียบเลยนะ เข้าสู่โซนที่บอกเลยว่าคนเยอะแล้วนะนี่ยังไง เดี๋ยว อันนี้กล่องหนึ่งฮะ กล่องสิบบาทอ่ะ
叫你呢，叫出来了，你干啥？
家里不有你专门拿到买去吗？
去买来嘛，去买来嘛，去买来嘛，走。那样的理由大的小的。
ครับใส่อยู่ฮะ
我想要哨子啊！ <laughs> 那个，一个想吃烤鲜，一个想吃米干，一个想吃清汤的哦。你看一下，刚买得多，你客还吃不完？这有吗？倒有，有不怕啊。
ครับ โอเค ได้มี แบบใหญ่ๆมาเลย <laughs> โอ้มีทุกที่นะ ข้าว อ่า ซึ่งบอกเลยว่ามันมีเยอะมากเลยนะ เยอะถึงนู่นเลย ไม่รู้อ่ะ แต่
เออไม่ขาซอยๆรู้เหมือนเนาะ
พยายามจัดเดินให้สุดนะ ขนมโตเกียว โอ้ ก็อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมบรรยากาศ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา
เอาอะไรดีเอ่ย
กับข้าวถุงเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้หน่อไม้เหรอฮะ
อันนี้หน่อไม้ค่ะ อันนี้ตำมะเขือตำมะหนุนค่ะ
มีน้ำพริกอ่อนแล้ววันนี้
ไม่มีน้ำพริกอ่องเลยค่ะ อันนี้ก็มะระ
เกินจริง
อย่างเผ็ดเลยค่ะ
ก็มีมาแต่ ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ตอนนี้เราได้ อาหารเช้าของเราแล้วนะแล้วก็แบบ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา จะเดินให้สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศทุกคนเป็นยังไงบ้างเนาะแบบนี้เนาะ โอเค โอ้ของสดของป่า
อียบเลยเขาลักปากเขาก็มีอยู่แก
ก็ดูเอาครับผมบรรยากาศแบบ ผลไม้เข้าสู่โหมดผลไม้โอ้ยตอนนี้เชอรี่ดอยก็นี่แล้วนะ เริ่มมีเยอะมากเลยนะผม โอ้ อู้ท้ายๆแบบนี้คนเยอะนะดูฮะ
เดี๋ยวเธอ来来问咯。
นี่เสื้อผ้า อ่า
我听不见。
โอ้ โอ้โห คิดว่าน่าจะสุดแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะสุดแล้วนะแบบ
มีมีนายกี่เท่าไหร่สวน
ไอ้
我要七八行了。
โอ้ น่าจะสุดแล้วนะผมตอนนี้ โอ้เชอรี่ดอยเยอะมากเลย อ่า นี่ โอ้ เราก็ได้เดินมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะเดี๋ยวเราเดินกลับไปทำเดิมนะผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดที่ที่ผมขายนั่นแหละผมก็ขายเหมือนกันเนาะ ไปกันเลย ครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมก็บรรยากาศเช้าตลาดเช้าเทอดไทยของวันนี้เนาะก็อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมก็โอ้มีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะผมโอเค ก็ท้ายที่สุดเนี่ยผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ